สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ สวัสดี เรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะพี่ ก็คือเรื่องของ Fibonacci Fan คือหลายๆคนเนี่ย อาจจะมองว่า เอ้ย มันยากเกินไปหรือเปล่าโค้ชเจมส์ มันลึกเกินไปหรือเปล่า หรือว่าทฤษฎีอะไรแบบเนี้ย แบบทำไมคนส่วนใหญ่ไม่มาแบบใช้โดยทั่วกันอะไรเงี้ยนะครับ คือผมอยากให้พี่มองอย่างนี้ครับว่าถ้าคนส่วนใหญ่รู้กันหมดเนี่ยนะครับ เขาก็รวยกันหมดแล้วครับพี่ นะครับ นั้นเรื่องบางเรื่องเนี่ย ถ้าเรารู้มากกว่าคนอื่นสักนิดนึงนะครับ พี่เชื่อไหมว่าเราสามารถที่จะกลายเป็น คนที่ รวยจากตลาดนี้ได้เลย นั้น ลองเปิดใจนะครับในการเรียนรู้เรื่องของเทคนิคที่คนอื่นไม่รู้ดู อย่างแรกเนี่ยนะครับ เราเข้าใจเรื่องของ Market Cycle หรือยัง Market Cycle นะครับ ถ้าพี่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ย การติดดอยจะน้อยลง หรือถ้าเราติดดอย เราก็จะติดดอยแบบมีคุณภาพ <laughs> ดีไหมครับ ติดดอยแบบมี เขาเรียกเป็นคนติดดอยแบบมีคุณภาพนะฮะ โอเคนะครับ อ่ะ เราทำความเข้าใจเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่เรื่องของ Fibo Fan เชิงลึกนะครับ อย่างแรกเนี่ยนะครับ Market Cycle นะครับ มันจะมีจังหวะที่ตลาดเนี่ยต้องมีเวลาในการเก็บของใช่ไหมครับ พอหลังจากนั้นพอเขาเก็บของเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีการ mark ราคาขึ้นไป มีการ mark ราคาขึ้นไปนะครับ รายย่อยโดยส่วนใหญ่ก็จะทำการไล่ราคากันตรงนี้ เช่นแบบราคาเริ่มมีการ break out แล้วนะครับ break out ก็จะเป็นการ ไล่ราคาขึ้นไป แบบซื้อตามขึ้นไปนะครับ จากนั้นพอถึงระยะเวลาหนึ่งนะครับ เขาจะมีการกระจายของออกครับ ไอ้ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นดอยหรือเป็นเหวในอนาคต จากนั้นก็มีการ ทุบราคาลงมา ให้เข้าใจ 4 สิ่งนี้ที่ตลาดทำก่อน อย่างแรกเนี่ยเขาจะทำการไล่เก็บของ 2 ไล่ราคา 3 กระจายของออกครับพี่ แล้วก็ 4 จะทุบราคา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าสู่สภาวะที่เป็นเฟส 1 ใหม่ตรงนี้ เริ่มเข้าสู่ 1 ใหม่ ทีนี้การเก็บของเนี่ยเก็บอะไรบ้าง การเก็บของเนี่ยนะฮะ ให้เราเข้าใจว่าตลาดเนี่ยนะครับ เขาจบขาลง แล้วเขาจะออกข้างครับ ออกข้างไซด์เวย์ไปเรื่อยๆ ในจังหวะนั้นเนี่ยก็จะมีรายใหญ่ ผมไม่ต้องอธิบายแล้วนะว่ารายใหญ่เป็นใครอะไรยังไงนะครับนะทยอยซื้อครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยพี่รู้ไหมว่า โดยเฉพาะราคาทองคำนะครับ ธนาคารกลางของหลายๆประเทศเนี่ยจ้องที่จะซื้อแทบจะทุกราคาเลยนะครับ มันจึงเป็นเหตุผลที่แบบดันราคาทองคำขึ้นมาสูงถึง 4,500 แล้วลงเวลาลงก็ลงแบบนิดเดียวแล้ววิ่งขึ้นอีก นิดเดียวแล้ววิ่งขึ้นอีก อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการทยอยซื้อนะครับ จังหวะที่เป็นเฟสทยอยซื้อนะครับ ก็ถ้าเราสังเกต volume นะครับ volume ก็จะน้อย กราฟวิ่งไม่แรง กราฟวิ่งแคบๆ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าวิธีในการมองนะ ทีนี้จังหวะที่เขาเกิดการ break out แล้วมีการไล่ราคาของรายย่อย คือรายย่อยคืออย่างเราเนี่ยเราเทียบเป็นรายย่อยนะพี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็ต้องซื้อตามเทคนิคใช่ไหม เข้าซื้อตามเทคนิคของเจ้าตลาดไป รายย่อยไล่ราคานะครับ อย่างแรกก็มีการ break out ก่อน break out เสร็จปุ๊บ เราจะรู้สึกว่า เอ้ย เทคนิคเนี้ยเริ่มมาแล้วนะครับ ซื้อตามนะครับ ราคาจะเลือกทางครับ พอเลือกทางเสร็จปุ๊บ รายย่อยเริ่มเข้านะครับ ก็คือเรานี่แหละนะฮะ ราคาเลือกทาง break out break ปุ๊บ follow buy อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเราเป็นรายย่อยที่มีคุณภาพ เราก็ต้องเข้าที่ต้นเทรนใช่ไหม ถ้าเราไปเข้าที่ตรงนี้ ก็จะเป็นดอยแล้วนะ มาเรียนรู้เรื่องของการติดดอยกันบ้างนะ จังหวะที่เป็นดอยเนี่ยนะฮะ มันคือช่วงของการแจกจ่ายของออก กราฟเนี่ยมักจะเริ่มหยุด หยุดอะไร ถ้าเป็นฝั่ง buy ก็หยุดขึ้น เกิด FOMO นะฮะFOMO ย่อมาจาก fear of missing out นะครับ ก็คือจังหวะที่แบบเอ้ย เรารู้สึกว่าเรากลัวตกรถแล้วมันจะไปต่อแล้วนะ มันเบรกแล้ว สังเกตนะครับ เวลา high เนี่ยนะครับ อยู่เป็น high อย่างงี้ แล้วอยู่ดีราคาดีดขึ้นไปปุ๊บอย่างงี้ แล้วเราเริ่มซื้อตามเนี่ย มันทิ้งลงมายาวเลย อันเนี้ยคือจังหวะที่เราจะติดดอยครับ อันนี้เขาเรียกว่า FOMO fear of missing out นะครับ แล้วส่วนใหญ่มักจะทิ้งไส้ครับ คือพูดง่ายๆคือซื้อปุ๊บทิ้งไส้ใส่เลยอะทิ้งไส้บนล่าง ไส้บนมี buy ของเรา ไส้ล่างมี order sell หรือไส้บน buy ไส้ล่างพอร์ตแตก จากนั้นก็จะทุบราคานะครับ เป็นขาลง เป็นการเทขาย การจะทำขาลงได้ก็ต้องเทขายของรายใหญ่ใช่ไหม อันนี้ผมไม่เข้าใจกลไกราคาก่อน และจะกลับไปสู่เฟสแรกนะครับ ก็คือการเก็บของใหม่ และหลังจากนั้นราคาก็ดีดกลับขึ้นไปใหม่นะครับ อันนี้คือเฟสของดอยปลายไส้ อันนี้จริงๆ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วเนี่ย พี่รู้ไหมว่าเทรดยังไงก็ได้กำไร เข้าใจการเก็บของ เข้าใจการไล่ราคา เข้าใจการกระจายของ เข้าใจการทุบราคา กลไก cycle ของราคามีแค่นี้เลย เราแค่ซื้อผิดจังหวะ หรือขายผิดจังหวะ พูดง่ายๆคือ buy ผิดจังหวะ sell ผิดจังหวะ แค่นั้นเองครับ ตลาดนี้เนี่ยทุกคนรวยได้หมด แต่ต้องอยู่ถูกจังหวะ พอผมไปดูกราฟจริงๆ H4 เอาล่าสุดเลย ชุดนี้ ถ้าบอกว่าชุดนี้มันคือการสะสม ตัวนี้ break out วิ่งขึ้นไป เฟสเนี้ยคือเฟสของการไล่ราคา อันนี้คือดอยเมื่อกี้ใช่ไหม Fear of missing out อยู่ไหนครับ Fear of missing out อยู่นี่ ดีดราคาขึ้นไปหลุด high นะครับ เกิด Fear of missing out ก็คือคนคิดว่าแบบเบรกขึ้นต่อแล้ว พอ Fear of missing out เสร็จปุ๊บ ก็จะเข้าสู่เฟสที่ถดถอยใช่ไหม ก็คือเป็นเฟสที่ดึงราคาลงมา จากนั้นราคาก็ทำการสะสมใหม่ใช่ไหมลองดูนะ สะสมตรงนี้แล้ว ดึงราคาขึ้นไปปล่อยของใช่ไหมครับ ดาวราคาลงมาสะสมใหม่ เกิดอะไรขึ้นอีก เกิดการ mark up ราคาขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่ง เห็นไหม break out เหมือนเดิมเลยปุ๊บ จากนั้นเกิดอะไรต่อ เกิดการกระจายของใช่ไหมครับ มี fear of missing out ไหม มีถ้า จะกระจายของใช่ไหมก็ต้องมี fear of missing out ก็คือ break high ใช่ไหมครับเนี่ย break high คน follow buy แล้วเทก็จะเป็นการเทลงมาแบบนี้เลยนะครับผมต้องการให้พี่มองให้ออกว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะการวิ่งของตลาดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่0องศานะครับแล้วก็90องศาตลาดวิ่งไปทางไหน วิ่งไปทางขวาแล้ววิ่งไปทางขวายังไงล่ะ ขวาแบบนี้ได้ไหมขวาแบบนี้ได้ไหมหรือขวาแบบนี้ได้ไหม หรือขวาแบบนี้ได้ไหมได้หมดแต่กรอบขององศาเนี่ยนะ จะอยู่ตั้งแต่0จนถึง90ให้เราเข้าใจภาพประมาณนี้ก่อนนะครับมันวิ่งไปทางขวาถูกแต่ขวาแบบไหนล่ะขวาชันขวาไม่ชันหรือขวาแบบชันน้อยๆ แล้วมาชันอีกทีทีหลังในการเทรดเนี่ยนะครับพี่ใช้แค่ตัวของมุมด้านนี้ถ้าเป็นฝั่ง buy มุมด้านนี้ถ้าเป็นฝั่ง sell อันนี้ไม่ใช้เห็นไหม ง่ายขึ้นไหมนะครับง่ายขึ้นนะฮะทีนี้มุมแรกเนี่ยที่เราจะเจอคืออะไรคือ 23.6% ครับอย่าถามผมว่า 23.6 มาจากไหนเพราะผมไม่รู้ไม่ใช่นะ <laughs> มันมาจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์ครับพี่ผมเคยสอนเรื่องของ Fibo ไปแล้วว่า 23.6 เนี่ยมาจากไหนนะครับมาจากการที่เอาสัดส่วนของ Fibo เนี่ยมาหารกันแล้วหารสัดส่วนกันนะครับ แล้วมันก็จะเห็นการ สัดส่วนถอยกลับและสัดส่วนยืดนะครับก็เรียกว่าสัดส่วนระยะหดและระยะยืดนะครับอันนี้ไปศึกษาจากในไลฟ์ก่อนหน้าเนาะแต่เข้าใจว่าตัวเลขเนี่ยมันมีนัยสำคัญนะครับไม่ใช่ผมอุปโลกขึ้นมานะครับ 38.2 นะครับ50 50 ก็คือครึ่งหนึ่งไม่ครึ่งอะนะค่อนๆมาทาง 90นะครับแต่จริงมันต้อง 45 ใช่ไหมครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ 45 เนี่ยเป็นตัวเลขที่คนไม่รู้จักไปแล้วครับพี่รู้จักแค่ว่าโอเค50นะ Fibo 50นะ Fibo ครึ่งหนึ่ง 61.8 อันนี้ต้องรู้จัก นะครับ 78.6% เกิดจาก square root ของ 61.8 ก็คือ 0.618 เนี่ยใส่ square root อีกทีหนึ่งก็คือผมพูดให้ฟังง่ายๆก็คือ 61.8 ของ 61.8% อีกทีหนึ่งนะครับมันมีผลต่อจิตวิทยาในการกลับตัวนะครับแล้วก็ 88.7 ก็คือเกิดจาก 78.6 ของ 78.6 อีกทีหนึ่งนะครับก็เลยกลายเป็น 88.7% นะครับใส่ square root เข้าไปตัวเลขพวกนี้มันเป็นตัวเลขที่ อยู่ในตลาดอยู่แล้วทีนี้ถ้าเราเจอตลาดที่วิ่งอยู่ใน range นี้สมมติวิ่งอยู่อย่างนี้ให้เราเข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยตลาดกำลัง mark up หรือว่า รายย่อยกำลังเข้ามาไล่ราคาครับพี่เกิดหลังจากอะไรเกิดหลังจากการ breakout ไปอันนี้คือช่วง mark up ไล่ราคาถ้าเป็นขาลงก็เป็น mark down จำได้ไหมแสดงว่าอยู่ phase ไหนไอชุด 23.6 38.2 เนี่ยมันอยู่ใน phase 2หรือ phase 4ครับให้เข้าใจแบบนี้ก่อนส่วนอีกชุดหนึ่ง นะครับมันจะอยู่ใน range ช่วง 61.8 นะ range ช่วง 61.8 ผมไม่เคยสอนที่ไหนเลยเรื่องนี้แล้วก็วิ่งอยู่ในโซนเนี้ยนะครับ มันจะวิ่งอย่างนี้ดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มาลงตรงนี้อีกอยู่ระหว่าง บนเส้น 61.8 50 และล่างเส้น 38.2 อันเนี้ยให้เราเข้าใจว่าตลาดเนี่ยนะครับเป็นเทรนด์แบบปกตินะครับอาจจะเพิ่งผ่านเฟส1มาแล้วกำลังจะเข้าสู่เฟส2หรือเป็นเฟส3แล้วกำลังจะเข้าสู่เฟส4ถ้าเป็นขาลงถ้าเป็นขาขึ้นจะเป็นอย่างนี้จำเฟส1กับ2ได้ไหมเมื่อกี้1ก็คือสะสมอย่างนี้ใช่ไหม2อย่างนี้ใช่ไหม3และ4อย่างนี้ถ้าอยู่ใน range 6.8 50 38.2 ก็เฟส1อยู่นี่เฟส2อยู่นี่ก็คือกำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านอะหรือช่วงกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนผ่าน3ลงมา4อย่างเงี้ยเนี่ยก็จะเป็น range ประมาณนี้ Fibo 61.8 ส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้าย ก็คือโซนนี้ต่ำกว่า 6.8 78.6 88.7 โซนนี้ อันเนี้ยให้เราเข้าใจว่าตลาดเนี่ยอยู่ในเฟสที่เป็นการเตรียมนะเตรียมที่จะออกข้างเฟสที่จะเตรียมออกข้างมีอะไรบ้างครับ ก็สมมติมันลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเฟสที่จะเตรียมออกข้างก็ตรงนี้แสดงว่าต้องเป็น4มา1หรืออันนี้4มา1นะถ้าเป็นฝั่ง buy นะถ้าเป็นฝั่ง sell นะครับถ้าเป็นฝั่ง sell นะก็ต้องเป็น2ไป3ใช่ปะอันนี้จะเป็นฝั่ง sell อันนี้คือวิธีการมองสอนละเอียดจริงๆพวกนี้ก็คือเป็นความรู้ที่แบบหาเรียนได้ยากนะพี่ไม่เคยเรียนอะไรที่ไหนแบบนี้เป็นสิ่งที่หาเรียนได้ยากนะครับแต่ผมอยากให้พี่เข้าใจและมองเห็นภาพก่อนตั้งแต่แรกไม่ต้องจำว่า4ไป1นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนะครับให้เข้าใจว่าบริบทของตลาดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้บริบทของราคาเนี่ย โดยธรรมชาติวิ่งแบบนี้นะครับโดยธรรมชาติของราคาวิ่งแบบนี้พอเราเข้าใจเนี่ยเราไม่ต้องจำพอเราเข้าใจเราไม่ต้องจำโอเคไหมก็คือเฟสต่ำกว่า61.8 จนถึงเนี่ย90เนี่ยนะครับ อันเนี้ยเป็นเฟสที่หมดแรงหมดแรง นะครับ ใครเข้าใจชุดนี้อ่ะให้เข้าใจคอนเซปต์นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันสิ่งที่ผมจะ ให้ดูเนี่ยนะครับคือระดับ time frame M1 M1 เราอาจจะมองว่าเอ้ยกราฟมันแบบยากว่ะโค้ชเจม M1 นี่มันไม่ง่ายเลยนะแต่ถ้าเราเทรดด้วยระบบ M1 จริงๆอ่ะพี่เชื่อไหมว่า ผมว่าทำกำไรง่ายกว่า time frame ใหญ่อีกนะ ถ้าเข้าใจมันนะลองเอาระบบมาจับดูหลักการในการตี Fibo นะครับไม่ว่าจะเป็น time frame ไหนก็ตามแต่เดี๋ยวผมให้หลักการก่อนหลักการในการตี Fibo นะ สมมติผมเห็นจุดในการตี Fibo จุดหนึ่งสิ่งแรกเนี่ยที่ผมจะต้อง มองให้เจอก็คือผมเนี่ยทำการตี Fibo เนี่ยจากซ้ายมาทางขวาถูกต้องไหมถ้าถูกผ่านครับถ้าตีอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะแต่นี้ถ้าเรามองซ้ายตรงนี้แล้วมาขวาตรงนี้นี่ไม่ใช่ละนะแสดงว่าเรามองผิดแล้วพี่ อันนี้ไม่ใช่นะ โอเคไหมซ้ายไปขวาต้องอย่างนี้ ถูกไหมเนี่ยซ้ายขวานะใครไม่เข้าใจซ้ายขวาไป <laughs> ไปฝึกซ้ายหันขวาหันไป 2พอเราตี Fibo จากซ้ายไปขวาแล้วเนี่ยเราทำการตี Fibo จากไส้ถึงไส้หรือเปล่าไส้เทียนถึงไส้เทียนไส้เทียนอยู่ไหนสมมติโค้ชเจบอกว่าอ๋อไส้เทียนอยู่นี่ อ๋อไส้บนอยู่นี่ ก็นี่ไงก็ซ้ายไปขวาอย่างนี้ใช่ไหมเราจะคิดว่าอ้าวโค้ชเจมันตีง่ายขนาดนั้นเลยเหรอต้องมีข้อ3กำกับอีกข้อหนึ่งพี่ต้องทำการตี Fibo ที่มี MACD หรือว่า Moving Average Convergence Divergence รองรับเสมอครับถ้าเราไม่มี MACD รองรับ เราตีมั่วครับพี่เราจะคิดว่าเอ้ยเราจะตีจากนี้ขึ้นมานี่ก็ได้เราจะตีจากนี่ขึ้นมานี่ก็ได้แต่มันจะมั่วครับเพราะอะไรเพราะตลาดไม่ได้ขานรับในสิ่งที่เราแบบเรามองอย่างนั้นนะเรามโนขึ้นมาเอง แต่โมเมนตัมของราคาไม่ได้ขานรับนั้น3ข้อนี้นะครับคือหลักการในการตี Fibo ถ้าผมจะทำการตี Fibo จากซ้ายไปขวาผมต้องทำการตีจากไส้นี้ถูกไหมกดไป แล้วผมจะดึงขึ้นมาถึงขวานี้ใช่ไหม ซ้ายไปขวาถูกไหมอันนี้ผมทำตามกฎนะตี Fibo จากซ้ายไปขวานะแล้วผมตี Fibo จากไส้ถึงไส้ด้วยและผมทำการตี Fibo นะครับโดยมี MACD รองรับคือแบบนี้และแบบนี้ มี swing low และ swing high ของ MACD ภาพในการตี Fibo ของผม จะเป็นแบบนี้ครับ swing low และ swing high แล้วก็ MACD ตัดจบ อย่างเงี้ยคือ1 swing มี swing low และ swing high ชัดเจนคือถ้าผมตี Fibo โดยไม่มี MACD รองรับเช่น MACD ยังไม่จบเลยแล้วผมจะรู้ได้ไงมันเป็น swing high ล่ะมันอาจจะไม่ใช่ swing high ก็ได้ใช่ไหมถ้าผมตีถึงนี่ มันอาจจะไม่ใช่ swing high เพราะ MACD มันยังไม่จบเลยถูกไหมครับมันอาจจะเป็น high นี้มันจะเป็น high นี้หรือเป็น high นี้ก็ได้ดังนั้นผมเลยเห็นภาพว่า low อยู่นี่ high อยู่นี่ผมได้จุดวัดในการเป็นสัดส่วนของราคาแล้วและเราอาจจะมองว่าโอเค 61.8 มันคือจุดที่เป็นจุดกลับตัวใช่ครับถ้าพี่มองออก <laughs> มันจะเป็นจุดกลับตัวในการเข้าเทรดของพี่ได้ หรือ 78.6 88.7 มันเป็นจุด all in ของพี่ใช่ครับถ้าเราทำแล้วมองแบบนี้ได้เราก็จะมองจุด all in และจุดกลับตัวในการเทรดสั้นได้ อันตัวนี้เราอาจจะมองเป็นการเทรดสั้นตรงนี้ก็จะมองเป็นจุด all in อันนี้แบบ basic ธรรมดาแต่ถ้าเราอยาก แม่นลงไปอีกก็จะใช้ Fibo Circle ก็คือเดี๋ยวรอบหน้าผมสอนให้แต่ให้เราเข้าใจภาพนี้ก่อน นั้นผมทำตามหลักการในการตี Fibo ทุกข้อเลยนะครับข้อที่1ใช่ไหม ผมตี Fibo จากซ้ายไปขวาใช่ไหมข้อที่2ผมตี Fibo จากไส้ถึงไส้ใช่ไหมครับและข้อที่3นะครับผมทำการตี Fibo โดยการมี MACD รองรับ2ลูกนะครับก็คือแบบนี้ Fibo Fan เราต้องมองโครงสร้างก่อนโครงสร้างที่เราต้องมองให้ออกตอนแรกเนี่ยคือการ อ่านจุด change of character ครับอันเนี้ยถ้าผมมองมาเนี่ยราคามันย่อลงมาใช่ไหมเราวิ่งขึ้นมาทำ swing high ตรงนี้ใช่ไหม แล้วย่อตรงมาตรงนี้จุดนี้เนี่ยไม่รู้แหละมันจะ CHoCH หรือ BOS ผมไม่สนใจผมสนใจแค่ว่าตรงนี้มัน BOS ครับ ตรงนี้มัน break of structure BOS break ลงอะนะฮะแล้วคำถามคือมี low ไหนอีกไหมที่จะต่ำกว่า low นี้ได้อีกมีไหมไม่มีถ้าไม่สามารถสร้าง low ใหม่ได้แล้วแสดงว่ายังไม่ BOS ซ้ำใช่ไหมแต่ถ้า BOS ซ้ำอีกทีแสดงว่าจุดที่ high สูงสุดที่สามารถผลักดันราคาให้เกิด low ไปได้เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนถูกไหมทีนี้ตรงนี้ผม มองเป็น phase 1ได้ไหมได้ก็มองเป็น phase 1อยู่แล้วตรงนี้นะถ้ามันลงไปก็ไม่ใช่ phase 1ครับก็เจตรงนี้มันยังเป็น phase 3อยู่นะแต่พอขึ้นมาอย่างนี้ตรงนี้มองเป็น phase 1นะฮะแม่นจัดเลยนะครับตอนนี้กราฟเฉลยแล้วนะฮะแต่ให้เข้าใจโครงสร้างก่อนนะครับอันนี้ผมแซวเล่นนะพี่ จุด BOS ตรงนี้นะครับพอราคามันเกิดการ break of structure ของราคาลงมาเนี่ยนะครับเกิด low ใหม่ได้แล้วไม่สามารถสร้าง low ใหม่ได้เนี่ยนะครับมันจะเริ่มมีปัญหาแล้วก็คือเรื่องของการที่ราคาเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไป change of character ละมันไม่ BOS ก็ CHoCH ครับพี่ มันก็คือจะ change of character ตรงนี้คือ BOS ใช่ไหมแต่ยังไม่ BOS ไง ถูกปะถ้าลงมาตรงนี้ BOS จะวิ่งขึ้นไปตรงนี้ change ให้มองภาพนี้ออกก่อนแล้วตรงนี้ อันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือ BOS มาเหมือนกันแสดงว่า market structure ของราคาเนี่ย BOS BOS แล้วถ้าตรงนี้ BOS ได้ก็จะลงต่อ high ที่สามารถผลักดันราคาให้เกิด low มาได้ก็จะเป็น high นี้ถูกต้องไหมงั้นถ้าผมตีสวิงของราคาเนี่ยผมจะต้องตีอย่างนี้ถูกไหม low นี้แสดงว่าเขาเกิดการผลักดันราคาให้เกิด high ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วมาจบ MACD ตรงไหนจบ MACD ตรงนี้ก็แสดงว่าสวิงของราคาชุดเนี้ย เป็นสวิง change of character ทั้งสวิงเลยถ้าผมตั้งชื่อก็จะเป็นการเป็นสวิงของราคา change of character ตั้งแต่ low นี้จนถึง high นี้เกิดการ CHoCH นะครับตรงนี้เกิดการจบสวิงตรงนี้คนละเรื่องกันนะ CHoCH แล้วไม่ได้หมายความว่าจบสวิงนะ CHoCH แล้วจบสวิงตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะพี่ดู MACD ดิตั้งแต่ low เนี้ย วิ่งขึ้นมาเนี่ยอันนี้ลูกเดียวหมดเลยนะ แล้วมาจบสวิงตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นสวิงของราคา change of character ครับ อันนี้คือภาพการมองในระดับ time frame M1 มี CHoCH ให้เห็นทุกวันครับพี่นะมี CHoCH ให้เห็นทุกวันอ่ะเข้าใจเรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้ก่อนเข้าใจเรื่องนี้พิมพ์เลข8ได้หน่อยเราไปกันทีละ step นะครับเข้าใจเรื่องนี้พิมพ์เลข8ได้หน่อยทีนี้หลักการตี Fibo Fan Fibo Fan ข้อ 1 เหมือนเดิมซ้ายมาขวาข้อ 2 เหมือนเดิมไส้ถึงไส้ ข้อ 3 เหมือนเดิม MACD รองรับมีข้อ 4 เข้ามาข้อ 1ครับพี่ต้องตีที่ change of character ครับโอเคไหมอ่ะทีนี้พอเรามาอ่านโครงสร้างชุดนี้ใช่ไหมมันเกิด change of character ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับนั้นผมจะตี Fibo Fan ละ Fibo Fan นะครับเราก็ไปที่เนี่ยถ้าเป็นในตัว TradingView นะครับนะก็ไปอันดับที่ 3 ตรงนี้นะเป็นเครื่องมือนะเครื่องมือ Fibo นะครับเลื่อนลงมาหาให้เจอที่ Fibo Fan อยู่ไหน อันนี้ retracement extension time zone ใช่ไหมนี่ครับ speed resistance fan ผมก็กดติดดาวไว้ติดดาวก็คือใช้บ่อยนะผมใช้ Fibo Fan ปุ๊บนะครับตั้งค่าเรียบร้อยอย่าให้มันเป็นสีรุ้งเยอะนะฮะเหมือนตาลายครับพี่ก็ตีจากซ้ายไปขวาตามขั้นตอนนี้เลยซ้ายอยู่นี่ซ้ายก็คือ low สุดใช่ไหม low สุด นะครับแต่ถ้ามัน BOS ลงมาก็เป็น low ใหม่ตรงนี้นะครับ low สุดจากซ้ายไปขวาขวาตรงไหนอะก็ต้องดูว่าไส้ถึงไส้อยู่ไหนและ MACD รองรับ MACD รองรับไหมรองรับหลายลูกเลยตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วจุด CHoCH อยู่ไหนจุด CHoCH อยู่นี่ ก็จบเลยตรงนี้ถูกต้องไหมเนี่ยก็จะเป็น high นี่แล้วผมจะได้จุด Fibo Fan มาละนะครับผมจะได้จุด Fibo Fan มาละคือผมตี Fibo Fan จากจุด Change of Character โดยตีจากซ้ายไปขวาตรงนี้และตีจากไส้ถึงไส้ตรงนี้และ MACD รองรับตรงนี้เรียบร้อย ลองเช็คดูทีนี้จุดในการเทรดนะครับ สวิงชุดนี้เราไม่สนใจเราสนใจสวิงถัดไป สวิงถัดไปของราคา อันนี้ย่อลงมาที่6.8 50อันนี้เป็นจุดที่สามารถเล่นได้หลุด6.8เทรนด์ยังอ่อนใช่ไหม แต่ถ้าดึงกลับมาได้ก็อยู่ในโซนชุดนี้ ถ้าสมมติผมจะทำการ scalping นะครับ ผมมองว่าอ่ะ6.8 วิ่งขึ้นไป 50 อันนี้ปกติ ปกติ ปกติวิ่งขึ้นมา 50 6.8 แล้วหลุดลงมา overlap แล้ววิ่งขึ้นไป 50 ใหม่ แล้วลงมา 6.8 มา test ที่ 6.8 ใหม่อีกรอบหนึ่งโซนนี้แสดงว่าโซนนี้เนี่ยเกาะ 6.8 ใช่ไหม6.8 วิ่ง 50 78.6 ทีนี้เราจะทำการตี Fibo Fan อีกทีรอบไหนนะครับ ก็จนกว่าเขาจะมีการ change of character เป็นข้อมูลชุดถัดไปนะครับ แต่ M1 เนี่ยมัน change บ่อยอยู่แล้ว แทบจะทุกตลาดเลย แทบจะทุกตลาดเลยอันจุดที่ตลาดมีนัยสำคัญเช่นสมมติตรงนี้นะครับ ย่อลงมา 78.6 ย่อลงมา 78.6 แล้วไป 61.8 แล้วย่อลงมา 78.6 อันนี้ก็จะเป็นโซนในการเทรดให้เรา ถ้าตรงนี้ก็ buy ตรงนี้ก็ sell กรอบในการเล่น สมมติผม buy ที่ 78.6 ไป TP 6.8 3,500 จุด พอเห็นภาพไหมพูดง่ายๆคือพี่ต้องหาเฉลยข้อสอบให้เจอ สมมติเราหาจุด change of character เจอแล้วตี Fibo Fan เหมือนที่ผมสอนไป เราก็จะหาเฉลยข้อสอบเจอแบบนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูชุดอื่นกันบ้างนะครับ เรามาดูชุดอื่นกันบ้าง อย่างในกรณีชุดนี้จุด change ก็อยู่นี่ใช่ไหม change of character จบสวิงราคาตรงนี้ แล้วย่อลงมา แสดงว่าผมต้องทำการตี Fibo Fan จากซ้ายนะครับ ไปขวาแบบนี้ และตีจากไส้ถึงไส้ และตีที่มี MACD รองรับนะครับ และเป็นจุด change of character ตรงนี้ ทีนี้พอเราได้ Fibo Fan เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ตั้งแต่สวิงของ Fibo Fan เนี่ยมันก็จะเกิดการสะสม mark ราคาขึ้นไป แล้วก็วิ่งขึ้นไปจนถึงการกระจายของแล้วก็ย่อลงมาเพื่อสะสมใหม่นะครับ จุดที่ย่อลงมาเพื่อสะสมใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่โซน 50 ใช่ไหม6.8 แล้วก็ 38.2 นะครับจุดที่เราจะเล่นได้ชุดแรกก็คือ 6.8 วิ่งขึ้นไปนะฮะอยู่ในกรอบ 50 แล้วย่อลงมา 6.8 ใหม่นะครับ ย่อลงมา 6.8 ใหม่ 78.6 เด้ง 88.7 และดีดกลับนะครับอันชุดนี้ถ้าเป็นโซนนี้แสดงว่าเป็นโซนที่เริ่มมีการสะสมมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ก็คือ 78.6 88.7 จากนั้นก็ mark ราคาขึ้นไปใหม่ก็เป็น 6.8 ใหม่ ไปชน 6.8 และย่อลงมา 78.6 เนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ที่ 6.8 และ 78.6 อยู่ในชุดนี้ ถ้าเราอยากละเอียดลงไปอีกนะครับ ก็หาจุด change of character ย่อยๆ ในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ให้เข้าใจว่าภาพในการมองเนี่ยนะครับ ก็คือมองแบบเนี้ยนะ จุดตรงนี้ buy ตรงนี้ระวังถ้าเบรกได้ก็มารอ sell ตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเรามองว่า market structure เป็นฝั่ง buy ก็ย่อ buy ตามโซนสำคัญแค่นั้นพอ time frame เล็กมองยากใช่ไหมลองดู time frame 1 ชั่วโมงบ้าง 1 ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ ผมเจอจุด change of character จุดหนึ่งนะครับ เอา 30 ดีกว่าเห็นชัด ตั้งในชุดนี้ M30 เนี่ยนะครับ low นี้สามารถผลักดันราคาให้เกิด high นี้ได้ใช่ไหมครับ MACD ตัดตรงนี้แล้วเกิด high นี้ใหม่นะครับ จากนั้นเนี่ยราคาย่อลงมาตรงนี้ ก็คือเป็นการ change นะครับ เนี่ยก็คือ change M30 ตรงนี้ จากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดการพักตัวของราคา พอเกิดการพักตัวของราคาปุ๊บ เกิด low ใหม่ตรงนี้ แสดงว่า high นะครับ ราคา high นะ ที่สามารถส่งราคาให้เกิด low ใหม่ได้ แล้วมีการ break of structure เนี่ย ก็คือตรงนี้ใช่ไหม high นี้ใช่ไหม ตรงนี้ BOS ใช่ไหม โครงสร้างราคา ถ้าเราไม่แม่นก็ไปดูเรื่องของ market structure ที่ผมสอนไป ถ้าราคานะครับสามารถที่จะทะลุขึ้นไปแล้วสามารถ break high นี้ได้นะครับ แสดงว่าเขาพร้อมที่จะขึ้นต่อนะครับ ก็คือเป็นการ change of character ครับผมสอนดูเป็น step นะ เราจะได้เข้าใจนะครับ ถ้าเขา change แล้วนะครับ low นี้นะครับ คือ low ซ้ายใช่ไหม อันนี้คือ high ขวา ไส้ถึงไส้ MACD รองรับเกิด change of character ทีนี้ M30 ผมได้ละ เขาอยู่ในเลเวลไหน 6.8 ย่อลงมาทีหนึ่งนะครับ ย่อลงมาทีหนึ่ง นี่ตรงนี้ใช่ไหม ปลายไส้เลยเปิด6.8 แล้วดีดขึ้นไปกำลังจะพยายามไป 38.2 และโดน supply นี้กดก่อน ไม่ทำ high ใช่ไหม เตรียมที่ 78.6 เลยครับ เนี่ย แล้วก็วิ่งอยู่ช่วงประมาณ 6.8 ไป 50 ใช่ไหม และอยู่ประมาณ 6.8 ลงมา 78.6 โซนนี้ แล้วก็ยืนใน 6.8 ได้ ตอนนี้ก็ยัง เนี่ยจุดนี้ก็ยังยืนใน 6.8 ไป 50 6.8 ใช่ไหม นั้นเราอาจจะมองว่า โอเค โซนนี้เป็นโซน buy อันนี้เป็น take profit อันนี้เป็น buy ใช่ไหม วิ่งขึ้นไปเป็น take profit overlap ลงมาถ้ายืนได้ก็ไปต่อ test 6.8 ไป 50 หลุด test 6.8 50 ตอนนี้อยู่โซนไหน ตอนนี้อยู่โซน 50 ครับกำลังจะไปไหนกำลังจะไป 38.2 ครับ ถ้า 50 สู่ 38.2 ให้เราเข้าใจว่าโซนเนี้ยเป็นโซนที่เกิดการไล่ราคาของรายย่อยแล้วครับ อันนี้เป็นโซนสะสม อันนี้เป็นโซนสะสมที่เพิ่งออกมาจากการสะสมอ่ะ ก็คือเป็น phase แรกครับพี่ แล้วเพิ่งออกมาจากการสะสมอ่ะ phase 1สู่ phase 2อ่ะ แล้วพอ phase 2ไปกำลังจะไป phase 3เนี่ยมันจะเป็นโซนนี้อันนี้วิธีการมองเป็นอย่างนี้ เรื่อง Fibo Fan เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่เรียนกันลึกครับพี่นะครับ เป็นเรื่องที่เรียนกันลึก ผมก็พยายามออกมาถ่ายทอดวิธีการนะครับให้พี่มองให้ออกว่าต้องมองยังไงนะครับ แต่ถ้าพี่เข้าใจเนี่ยมันปลดล็อกการเทรดเลยพี่ เราจะมองภาพเหมือนกัน เราจะมองกราฟว่าตรงนี้เป็นจุดกลับตัว ตรงนี้เป็นจุดที่ราคาจะเด้งได้นะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับพี่ พี่ได้เลเวลของ Fibo Fan ก็เหมือนได้ สูตรเฉลยราคาแล้วครับ ง่ายมากไม่ต้องตีเทรนเองเลย เอาตามเลเวล Fibo แล้วเทรดตามเลเวลชุดนั้นไปเรื่อยๆครับ เราหยุดใช้มันตอนไหน หยุดใช้มันก็ต่อเมื่อเราเจอ change of character อีกทีหนึ่งครับ ใน time frame นั้น ถ้าจะอ่านกราฟให้ง่ายต้องใช้ Fibo Fan พี่ ถ้าตีเทรนเองมั่วแน่นอนนะครับ break trend บ้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเราใช้ Fibo Fan แนวรับแนวต้านที่แท้จริง จะปรากฏครับที่เป็นจุดที่ตลาดจะเคลียร์นะ